ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กันใน Spring City อย่างเช่นเคย นี่ก็ไม่มีอะไรมากนะอืมพี่นะก็เล่นมาสักพักแล้วก็แบบเงินมันเหลือนะ ก็จะแบบพาแบบมาดูสมบัติซะหน่อยอืมนี่ก็เป็นบ้านพี่เองนะ ซื้อกับก็ร้อยกับล้านเดี๋ยวจะพาชมสมบัติแล้วกันเนี่ยดูดิรวยไม่รวยอ่ะคิดเอาดิมีบริการสองคนอ่ะบริการหน้าลายกับบริการแบบ จริงๆเขาเป็นเน็ตไอดอลนะคนนี้เขายังผันตัวมาเป็นบริการอะคิดเอาดิต้องแบบรวยแค่ไหนอะน้องๆแค่เราจะพาชมบ้านละกัน ไปะ บริการพร้อมปะคานหน่อยพร้อมเปล่าพร้อมเปล่าเฮ้ยเกินไปแล้ววะ
ยังยังไม่พร้อมแป๊บนึง
เออยังพอเอ้ยเจ้าหยอยเจ้าพร้อมหรือเปล่า
พร้อมมาพร้อม
โอเคมีอะไรกินหรือเปล่าวันนี้
ไม่มี
โอเคปะ
มีแต่มีแต่ส้นตีนกินแล้วคนเนี้ย
สปาเกตตี้หน้าตีนอะ
โอ้โห
หัวหน้า
อะไรนะครับ
สปาเกตตี้หน้าตีนอะ
โอ้โหได้เลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวพาชมบ้านหน่อยแล้วกัน อันนี้ก็ นี่ก็จะเป็นแบบห้องแบบรับประทานอาหารนะ คือจะไปไหนก็มีบริการตลอดอะดูดิมีอาวุธแบบตลอดอะครบมือเอ๊ะโชว์อาวุธหน่อยดิถือตลอดเลยใครมาฟาดเลยเออแหละ นี่ก็จะเป็นสระว่ายน้ำของผมนะก็จะเล่นแบบเวลาว่างๆนะบางทีก็ลงไปตีเทนนิสนะ อืมก็จะเถื่อนนะพวกบริการนะอืมน่าลายนะอันนี้มันไม่ค่อยเต็มบาทนะอยู่ดีก็ไปสักหน้า เนี่ยเป็นไงบริการนี่ก็จะเป็นบ้าน เอาล็อกเอาไม่ล็อกเอา หมุน
หัวหน้าเป็นอะไรเดินเข้าออกเข้าออกเรื่อยๆเลย
หมุนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวหลายคนอาจจะอยากดูห้องนอนไงเดี๋ยวพาไปดูห้องนอนนะ อืมพาไปดูห้องนอนกัน นี่เป็นบ้านผมเองนะซื้อก็ประมาณเกือบร้อยล้านอ่ะแต่ตัดคุยได้ก็เหลือยี่สิบกว่าล้านนะมูลค่าทรัพย์สินนี่จะเป็นห้องนอนห้องนอนกูนอนห้องไหนวะ เออนี่เป็นห้องนอนที่แบบ
ทำไมหัวหน้านอนแบ๊วอะห้องห้องนอนแบ๊วเลย
ใช่เอาไว้สับปะระหึม
หัวหน้านิสัยเป็นคนนี้เหรอเนี่ย
อ๋อเอาไว้สับปะระหึมหญิงไง
อ๋อ
อ๋อ
อ๋ออันนี้ห้องห้องเครียดเหรอ
ใช่เดี๋ยวผมพามาดูห้องแบบเออของบริการที่แบบพักผ่อน เฮ้ยเดี๋ยวนอนห้องไหนกันวะ
ห้องนี้ห้องนี้
ห้องนู้นห้องนี้ห้องนี้
อ๋อนอนห้องนี้กันเหรอ อืมลืมลืมลืมอ่ะไม่ได้ ดูห้องบริการผมนะ
อ๋อ
อ๋อ
มึงอย่าดันกัน
อ๋ออ๋ออ๋อปิดกล้องในห้อง
โอ้ห้องบริการ มึงเก็บกันบ้างปะมึงอยู่กันเนี่ย
ไม่เกี่ยว
โอ้ทีวีก็ซื้อให้
เน้นเล่นเกม
นี่หัวหน้านี่ ห้องลับห้องลับนี่ห้องนี้
เนี่ยเจ๋ว มีใครเอาเด็กมากดปะเนี่ย ดูดิยับเยินหมดเลยนะหลายคนก็น่าจะดูแบบประมาณนี้แหละเดี๋ยวผมพาดูเอ่อ
ไม่มีไม่มี
พาดูรถแล้วกันบางคนอาจจะอยากเห็นรถผมนะ <laughs> ผมไปไหนก็จะมีพวกแบบบริการเดินตามมันธรรมดานะเอ้ยซ้ายขวาอะไร ผมก็จ้างแบบเดือนละแบบเกือบหมื่นนะเป็นแสนนะเออ วันละหมื่นอ่ะเดือนหนึ่งก็แสนเนี่ยเดี๋ยวพาดูนะนี่ก็จะเป็นแบบคลังสะสมรถผมนะ ตามมาเลยตามมาเลยเนี่ย ต้องคุ้มกันตลอดนะไม่ใช่ไม่งั้นแบบอาจจะตายนะ นี่นี่ก็จะเป็นมอไซค์นะก็มอไซค์คันนี้เท่าไหร่นะซื้อมาเท่าไหร่วะล้านกว่าปะ
สามล้านโอ้คิดผิดแล้ว
สามล้านสามล้านเออบริการเป็นคนจด คันนี้ก็นะเป็นสามเจ็ดศูนย์นะก็เท่าไหร่วะ
คันนี้เหรอ
สอง
ล้านเจ็ด
ล้านเจ็ดใช่ปะอืมล้านเจ็ด
ล้านเจ็ดถูกกว่าคันนู้นอีกใช่
โอ้โหแพงอะบอกเลยครับน้องๆนี่ก็จะเป็นแปดหนึ่งหนึ่งนะรถแบบเอาไว้ขับแบบรับสาวอะไรเงี้ยก็ล้านสองนะคันนี้ประมาณได้มาล้านสองนะไม่ไม่แพงมาก อันนี้ก็จะเป็นรถบริการนะผมก็ซื้อให้หมดเลยนะ บริการจะไม่ค่อยทำงานนะนี่ก็จะเป็น
โอ้ขอบคุณมากครับ
บริการเอ้ยเช็ดรถยังเช็ดรถยังนะ
อ่าเช็ดเช็ด
สองร้อยโลสองไปเช็ดสองร้อยโลนุ่น
อ่าได้ได้ครับได้ครับ
สองร้อยโลเขอะ อืมนี่เป็นรถทำงานนะอืม ผมเมื่อก่อนผมทำงานนะหลังๆผมจะจ้างลูกน้องดูดิ นี่เป็นไง โอ้โหบริการเดี๋ยวนี้ <laughs> จะถือถังน้ำมันนะเคยเติมให้ตลอดดูแลดีกันดีนะ อืมดูแลกันดีนะพวกนี้จ้างเดือนวันละหมื่นเนี่ยคิดเอา มันก็เดินเล่นดูดิ
เอ้ยอันนี้เติมน้ำมันเหรอเฮ้ย
เติมน้ำมันนะ
เติมน้ำมันเติมน้ำมัน
คันนี้ก็จะเป็นรถครอบครัวนะก็จะแบบเอาไปไว้แบบทะลงทะเลอะไรเงี้ยพาครอบครัวไปนะแต่วันนี้เมียเมียไม่อยู่นะเมียเมียไปทำงานนะก็เป็นรถแบบแลมโบคันนี้ก็ประมาณ ล้านแปดนะคันนี้แพงนะล้านแปดล้านแปด ส่วนคันนี้เป็น ชีเดสนะเอาไว้แบบ อืมขับแบบไปเที่ยว meeting นะก็จะเป็นรถ muscle car นะ คันนี้แบบราคา limited คันนี้ก็จะประมาณสามล้านนะคันนี้คันนี้ขึ้นเป็นสามล้านละแพงทั้งนั้นเลยอะครับเนี่ยทรัพย์สินก็จะประมาณนี้นะอืมแล้วก็จะมีบริการนะ เดี๋ยวจะพาบริการไปเที่ยวหน่อยแล้วกันเดี๋ยวพาไปเที่ยวหน่อยดีว่าบริการอยากไปเที่ยวไหน
ผับครับปีลี
อ๋อเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวเอารถแลมโบไปแล้วกันเอ๊ะขยับกระบะให้หน่อยขยับกระบะให้หน่อยอืมขยับกระบะให้หน่อย เออเอ๊ะขับขับให้ลูกพี่หน่อย อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่าไหนครับ
จ่ายเอาเอาเอาคันนี้ไปสิครอบครัวแต่คันนี้ต้องขับอย่าชนนะมันมันไม่มีเกาะ
ได้ครับได้
แต่คันนี้มันนั่งได้ได้สี่คนโอเคเดี๋ยวให้ลูกน้อง <laughs> เออไปรถสวยงามฮะ ไปลูกน้องเปิดประตูให้หน่อยเปิดเบาะหลัง อืม เปิดไม่ได้ ขึ้นได้ไหมวะ <laughs> เดี๋ยวเอา ไป
วันนี้ไปทวงหนี้เหรอหัวหน้า
ไปเดี๋ยวผมนั่งหน้าเอง ไปทวงหนี้ก็ได้ไปไปทวงหนี้ไง
ครับครับ
ไปทวงหนี้หน่อยช่วงนี้เราปล่อยเงินกู้ไป ไป จำแหล่งได้ป่าวจดจดเลคเชอร์ไว้ใช่ไหม
อืมจดได้แล้วจำได้
เออจำได้เฮ้ยพวกนี้เปล่าพวกนี้เปล่าใช่ป่ะ พวกนี้ใช่ปะ เฮ้ยอย่าชนดิอย่าชนดิโอ้โหรถเจ้านายอะไรเนี่ย
เอ้
เป็นไงฮะ
ยพี่จิ๊บจิ๊บ
เนี่ยขับไปขับไปลุงน้อง วันนี้ผมนั่งหน้านะข้างหลังแอร์ไม่ค่อยเย็นปกติจะนั่งหลังนะ แบบตำแหน่งผู้บริหารอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวไปทวงหนี้แล้วกันไม่ต้องเที่ยวแล้วเอาเงินกัน เราเราจะไปทวงหนี้กับสองบริการกัน ธรรมดาเนาะคนมันรวยก็ต้องแบบมีเงินจ้างบริการอะนะวันละหมื่น เอ๊ะเองทำงานมา รู้สึกดีป่ะที่นี่ ถามความรู้สึกนะเออ
ดีมากครับ อบอุ่นมาก
เลี้ยงดีกินดีใช่ไหมรถเห็นไหมมีใช้ไม่จำกัดใช่ไหม
ใช่ครับใช่
โอ้โหบอกแล้วไปแล้วเดี๋ยวเราบริการขับผมไม่ต้องขับเองเลยเห็นไหม ธรรมดาเนาะ อยู่ในสฟิงค์เนี่ยผมน่าจะรวยที่สุดแล้วนะผมว่าเพราะว่าผมมีบ้านไง บ้านผมซื้อได้คนเดียวนะเห็นไหมไม่มีคนอื่นมาอยู่เลยถ้ามีคนอื่นอยู่ก็แสดงว่าบ้านคนอื่นนี่จะเป็นบ้านผมเอง ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
น่าเห็นไหม เดี๋ยวเราทวงหนี้กันนะเดี๋ยวมาดูลูกหนี้จะอยู่หรือเปล่า เอ๊ะแต่ตอนนี้วาร์ปวาร์ปนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคุณผู้ชม
สมองบริการไม่ดี
<laughs> มันเป็นมันเป็นระบบโชคเฮ้ยนี่
ถึงถึงแล้วหัวหน้าถึงแล้วถึงแล้ว
เอ้ยลงลงไปเคลียร์ดิเอ้ยเองสองคนอ่ะเดี๋ยวฉันจะยืนอยู่บนรถเออไปจัดการ เอ้ยถามมันก่อน ถามมันดิมันมีเงินเอ้ยมึงเอาเลยเหรอ เอ้ยมันมีปืนแล้วมั้ง
เอ้ยมันมีปืนมันมีปืน
เอ้ยอีกสองคนอีกสองคนข้างหลังมันมาแล้วเออใส่มัน เออนั่นแหละสวยงาม เฮ้ยมันไม่ตายไม่ต้องถึงมือฉันหรอกเออนั่นแหละเอามันเฮ้ยมันมาเยอะนะ นายต้องเอามันให้หมดไปไปช่วยกัน ไปช่วยกันสวยงามช่วยกันเออ เอ
โอ้หัวหน้ามันอยู่ทั้งแก๊งแล้ววะ
อ ไปเอามันให้หมด ไปสู้มันให้ได้สู้มันหัวมงก็เอา นี่แหละ เอ้ยเอามันให้หมดเอามันให้หมด ชนลูกน้องให้เหรอ เอามันให้หมดเอามันให้หมดไปตีมันอย่าให้มันเหลือ สวยจัดเงาเอา เอ้ยลูกน้องเฮ้ยลูกน้องเป็นไรอะ ลูกน้อง เอามันให้หมดเอามันให้หมด มันโหดมากมันโหดมากมันโหดมากไป
เฮ้ย หนี หนี
ไป มันไม่ให้ไม่เอา เราต้องหนีแล้วแหละเราต้องหนีแล้วแหละ
ไปหนีหนีหนี
เดี๋ยวมันไปโรงพยาบาล เราต้องไปโรงพยาบาลโอ้โห เป็นไงโหดไหม โอ้โห <laughs> บริการบริการสูญเสียเลือดหนึ่ง
เออเมื่อกี้ตีผิดอะเผลอไปโดน น็อกน็อกเลยอะ
<laughs> โอ้ไม่ได้ทวงหนี้เลยสงสัยโจรมันโหด
โอ้เพื่อนผมน็อกเลย
เอ้ยโรงพยาบาลไปทางไหนวะ ฉันต้องมาขับให้พวกนายโอ้โห นายไปดูแลกันนะเดี๋ยววันนี้ฉันจะหักเงินเดือนนายนายทวงหนี้ไม่สำเร็จ
โหจบแล้วหัวหน้ามันเยอะอะ
วันนี้นายเอาไปกันคนละสามร้อย นายต้องฉันฝึกวิชามาให้อย่างดีทำไมนายพลาดอย่างนี้
โอ้โห
โอ้โหเดี๋ยวฉันแจ้งให้นายนายทำงานตกเกรดนายเอาไปคนละสามร้อยวันนี้ปกตินายจะได้วันละหมื่น ฉันรู้ว่ามันเป็นงานที่เสี่ยง
โจจบแล้วหัวหน้า ค่าแรงขั้นต่ำมาสามร้อย
โอเคเอาไปรักษาแล้วกัน โอเคสำหรับคลิปนี้นะก็เดี๋ยวไว้เท่านี้แล้วกันนะก็เดี๋ยวเอาบริการไปรักษาตัวนะ ก็นะก็โชว์สมบัติไปหมดแล้วก็จะประมาณนี้นะ ก็ค่อนข้างเยอะใช่ไหมล่ะอืม ก็ผมจะปล่อยเงินกู้ให้พวกนั้นด้วยอะไรเงี้ยบางทีก็ไปส่งยาให้อะไรเงี้ยก็เลยรวยอะนะคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วกันนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะในการทำคลิปนะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะไว้เจอกัน อี พี หน้าครับลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
Como se llama?